และถ้าเกิดสนใจความรู้นี้ ผมยินดีที่จะบรรยายให้กับองค์กรต่างๆ ติดต่อมาได้เลยครับ เบอร์โทรกับองค์กรเป็นของคู่กัน อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันเกี่ยวกันยังไง ง่ายนิดเดียวครับ องค์กรทุกองค์กรต้องมีการติดต่อสื่อสาร และเราต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์ในการติดต่อ ทีนี้เดี๋ยวนี้เบอร์บ้านเบอร์ออฟฟิศไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยมีกันทุกองค์กร เพื่อให้ติดตามติดต่อสื่อสาร เจรจาต่อรองทุกอย่าง เมื่อเบอร์กับองค์กรคู่กันนะครับ พลังตัวเลขจึงมีผล จากที่ผมรวบรวมเก็บสถิติจากประสบการณ์ และก็มีหลายเคสที่ปรากฏแล้ว คือเบอร์มือถือองค์กรถ้าเฉื่อยชา หรือเป็นเบอร์ที่มีปัญหาทะเลาะกัน องค์กรก็จะดึงดูดมีแต่ปัญหา คนไม่ว่ากี่คนมาทำงาน จากดีๆก็กลายเป็นแย่เมื่อไปจับหรือใช้โทรศัพท์ในองค์กรนั้นๆ ทีนี้ค้นพบคำตอบที่พิเศษว่า เมื่อมีการเปลี่ยนพลังตัวเลขที่เป็นมงคล ส่งเสริมองค์กรให้ซื่อสัตย์ขยันอดทนหาสตังค์เก่ง ปรากฏว่าฝ่ายขายก็ดี ทีมงานก็ดีไม่ว่าจะฝ่ายใด การทำงานดีขึ้นกลมเกลียวมากขึ้น บรรลุเป้าหมายองค์กรมากขึ้น ฉะนั้นเบอร์ที่คู่กับองค์กรจำเป็นต้องดีด้วยครับ ถึงจะดีที่สุด